เสียชีพอย่าเสียศีลห้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปานที่หำดีครับ ชื่อเล่นชื่อเขตครับ ขอเขียนว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ
เด็กใหม่เหรอ เด็กใหม่เหรอ นี่เนี่ยนี่แหละอย่างนี้แหละ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญบุญปทุม
ให้เขาตกใจทำไมเล่า
ครับครับ
มันต่อเนื่องมาจากคนที่แล้วนะครับ well แล้วนี่ก็ come รวมเป็น welcome นะครับก็คือยินดีต้อนรับนั่นเอง
แต่ตะกี้ได้ยินแต่ค่ำคำเดียวก็เลยนึกว่าค่ำมันค่ำมันมันดึกแล้วนะ
ตอนนี้เริ่มดึกแล้วด้วยครับ
เดี๋ยวจะ
เด็กดีๆ
เจริญธรรมครับ
ผมชื่อเด็กชายอนุชาศรีใจอินชื่อเล่นชื่อฟางครับ ผมเขียนว่าปีนี้น้องม หนึ่งเพิ่งมาใหม่ ยังไม่รู้อะไรมากมายนัก หากทำผิดไปสักหนึ่งสองครั้ง จะรับฟังคำติจากพี่ๆครับ ผมรักพี่ๆครับ
หนูชื่อสายเสมอแมนมาลัยค่ะ เอ่อของหนูต่อจากเพื่อนค่ะ ทั้งสองคนที่เหลือ back ค่ะ Welcome back
โดยตำแหน่งเขาด้วยนะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุรุทัยชัยวิเศษ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ หนูเขียนว่ารุ่นพี่ที่รักฝากตัวด้วยนะคะ เอฟ ซี หลวงปู่ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทลินพรสานะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ ต่อจากเพื่อนสามคนเมื่อกี้นะคะ ทูค่ะ
ลูกใครนะ ฮะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรรัตน์บุญมานัทนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิกค่ะ หนูเขียนว่ารุ่นพี่ที่เคารพน้องชื่อนิกนะคะ น้องมหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารีสุขคนวิสุทธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปาค่ะ คำของหนูก็ต่อจากเพื่อนนะคะ Hour ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายต้นกล้า พาไสวครับ
ต้นกล้า
อ่านว่าสคูลครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
รุ่นพี่รับฝากไหมครับ สาธุดังๆหน่อยไม่ได้ยินเสียงเลยสาธุ แถวกลางครับแถวกลางต่อไปครับ
ผมชื่อเด็กชายจิรวัฒน์ สิงห์อาจ ชื่อเล่นชื่อนพครับ ผมเขียนว่ารักพี่ทุกคนนะครับ
สาธุครับ เย้ ครับเลย
ผมชื่อเด็กชายแดง อินเดือนครับ ชื่อเล่นชื่อเกมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สัมมาสิกขาราชธานีอโศกครับ
สาธุ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิดา ทองเล ชื่อเล่นชื่อปาหนัน เขียนว่า เรามีเรา ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เรามีเราเลยนะ
ครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ ลำสมาชื่อเล่นชื่อเป้ครับ ผมเขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกเริ่มต้นปีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปวีธิดาทองแจ่ม หนูเขียนว่า nice to meet you ค่ะ
ตัวนี้เบิ่มเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาษาศรีแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อปี
อ้าวพูดไม่ออก
ได้ไหม ตบมือให้น้องปีหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะอ่าแล้วก็ไปใครที่ได้เขียนเขียนมาไหมได้เขียนเลย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เอามาอ่านเลยเอามาอ่านเลยนะ ไหนไหนไหนอ่านทำไมใบที่เขียนอยู่ไหนคะ ขอดูใบขอดูใบหน่อยได้ไหมคะ พี่มีเรื่องหายเลยพี่พี่บีพี่ตี้พี่บีไปไหนเอ่ยพี่ตี้พี่บีไปไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องให้กบอ่านก่อนว่านี่หรือเปล่าคะ เขาต้องให้ต้องให้เอาปุ้ยแอนนี่ก่อนคือรู้สึกเขาเขียนเขาเขียนตกแล้วเขาก็เลยไม่กล้าอ่าน
อ่ะผมขอแปลงสารนี้นะฮะเพื่อให้ถูกต้อง ขอบคุณรุ่นพี่มากนะคะ move on อ่า ก็ดีออกครับไม่เห็นเป็นไรเลย อ่า
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อย
อ่ะตบมือหน่อย สาธุ ขยัน อ่ะนะครับ ให้น้องๆกราบแล้วก็จะได้กลับเข้าที่นั่งไป
ค่ะ อ่าน้องๆกราบแล้วก็กลับเข้าที่นั่งเราจะได้ร้องเพลง
พอกราบแล้วจะกลับที่นั่งเลยครับ
เดี๋ยว อ่าหลวงปู่ลงมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ร้องเพลง
อ่าถ้าอย่างนั้นเชิญกลับกลับเข้าที่ได้เลยครับ รมหนึ่ง
มีแค่นี้เหรอมหนึ่ง ไม่ถึง
ครับเดี๋ยวเด็กๆเขาจะร้องเพลงบินตับแรงให้พ่อท่านนิมนต์พ่อท่านนั่งตรงเก้าอี้นี้ได้ไหมฮะ
ถึงยี่สิบหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ถึงยี่สิบหรือเปล่าเด็ก
นักเรียนเหรอครับ
กราบนิมนต์พ่อครู
อ่า
ถึงพอดีมั้งครับ
นะครับ เชิญที่เวทีเลยครับพ่อครูครับ
กราบนิมนต์
กราบนิมนต์หลวงปู่บนเวทีเลยนะครับ
เมื่อ เมื่อหลวงปู่นั่งข้างบนเสร็จแล้วนะคะลูกๆนะคะนักเรียนก็จะร่วมกันร้องเพลง บินตามแรง เพราะหลวงปู่จะนั่งตรงนั้นนะคะ
เออ
เอ่อนั่งนั่งด้านข้างว่าเพราะว่านักเรียนหันหน้าทางนี้ใช่ไหม
เออมันก็เห็นแต่ข้างหลังนี่ นั่งนี้แล้วได้เห็นหน้าหน่อย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวพวกเราเตรียมกราบครับ
ไม่งั้นก็เห็นแต่งอนตอที <laughs> เห็นแต่งอนตอแล้วร้องยังไงเอางอนตอร้องเหรอ อ้าวสาธุ
อ่าทั้งหมดยืนขึ้นครับ
ลูกหลานมีบทเพลง ที่จะ ร้อง ค่ะ ก็มีต้นเสียง
อ๋อหันหน้ามาทางนี้กันหมด
ครับ เดี๋ยวพอ นับหนึ่งถึงสามนะครับเราก็เริ่มเลยนะครับ พร้อมนะครับ ทุกคนยืนท่า มือ ห้อยไว้ข้างหลังนะครับถ้าพร้อมแล้วหันหน้าไปทางหลวงปู่นะครับ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ถึง
เออค่ะ
เชิญนั่งลงได้เลยครับ
ขอพบ เด็กๆหันหน้าไปหาพ่อ พ่อครูเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆหลายครั้งหนึ่งนะคะที่ไม่เข้า ค่ะ
นิมนต์พ่อครูเลยครับ
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมของเด็ก
วันเปิดเทอมนะครับต้อนรับเด็กๆจาก
ๆไม่เข้าหรอ
การปิดเทอม สองเดือนด้วยกันนะครับก็วันนี้เราก็ทำกิจกรรมนี้เพื่อต้อนรับเด็กๆที่กลับมาสู่ราชธานีอโศกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อ้าวก็เข้ามาก็ดีแล้ว นะ ถึงเวลาเรียน เราก็จะได้เข้ามาเรียนแล้ว ผู้ที่ได้เข้ามาที่นี่ ได้เข้ามาที่นี่ทุกคนนะ เป็นคนโชคดี เป็นคนที่มีโอกาส อันคนนอกๆเขาเยอะแยะ เขาจะไม่มี บารมี หรือไม่มีไหวพริบ ที่จะรู้ รู้จักที่นี่ รู้จักชาวอโศก รู้ว่า ควรจะเข้ามาอยู่กับหมู่ชาวอโศก ได้ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนตนเอง โดยเฉพาะในวัยการศึกษาตามระบบ เราก็ได้มาเรียนรู้ การศึกษาตามระบบ ซึ่งชาวอโศกเราเนี่ย การศึกษาของเราจะไม่เหมือนข้างนอกเขาเลยเพราะในระบบก็ตาม ของเราจะเรียนรู้ทั้งในระบบไปพร้อมกันกับ ที่เราจะอยู่ผสมประสานกันกับ ทุกคน ไม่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 ปลีกแยก ไม่เอาเราเข้าแต่ในกล่อง เป็นนักเรียนก็จะต้องเรียนแต่ในกล่อง กลับบ้านก็ไปรู้แต่จากคนที่ในบ้านไม่ใช่ ของเราไม่ใช่ไงของเรารู้กันมีประสานผสมกัน รู้จักกันทั่วทั่วทั้งหมู่บ้านทั้งสังคมที่เราอยู่ เป็นสามัญเป็นเหมือน ทุกๆคน ได้เรียนได้รู้ได้ร่วมกันศึกษาฝึกฝน เรียนหนังสือหนังหาก็ได้เรียน เรียนรู้ความเป็นสังคมก็ได้เรียน เรียนรู้คุณธรรม ธรรมะต่างๆก็ได้เรียนเพราะการที่มาได้เรียนที่นี่ จึงเป็นการเรียนรู้ ของมนุษย์ ที่ครบบริบูรณ์ได้การศึกษาทุกอย่าง ข้างนอกเขาการศึกษามันได้ศึกษาแต่ตัวหนังสือ ได้ศึกษาแต่ความรู้จากตำรา เช้าขึ้นมาก็เข้าห้องเรียนมีเวลาพักก็ออกมาพักกินข้าว พักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน ห้องใครห้องมันชั้นใครชั้นมัน เรียนอยู่ทั้งนั้นสี่ปีหกปีแม้แต่ที่สุด เรียนอุดมศึกษาอีกสี่ปี ก็เรียนอยู่อย่างนั้นอยู่ในกล่องรู้แต่หมู่ตัวเองเป็นเวลา นั่นแต่ละวันแต่ละวัน วันกลางวันสิบสองชั่วโมงอยู่บ้านบ้าง กี่ชั่วโมง มาอยู่กับทางโรงเรียนหรืออยู่ที่ศึกษาสถานศึกษาเนี่ย ตั้งแต่แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้า จนกระทั่งถึงสี่โมงเย็นหรือว่าสามโมงเย็นสี่โมงเย็น นั่นก็มีเวลาอยู่กับแต่ในหมู่ในกล่อง นอกนั้นก็ใช้เวลาเดินทาง กลับไปอยู่บ้าน จึงเป็นการปลีกแยกเป็นการไม่ได้เป็นสังคมที่สมบูรณ์ที่ได้ รู้ทุก อิริยาบถรู้จักผัสสะต่างๆทั้งหมด มันขาดความเป็น ธรรมชาติขาดความเป็นธรรมดาของความเป็นคนอยู่ในสังคมหมู่กลุ่ม แต่ของเรานี่ไม่ขาดเลย อยู่กันอย่างบ้านบวร บ้านวัดโรงเรียน ศึกษาไปด้วยหนังสือเราก็ไม่ได้ขาดแคลนการเรียนตำราตำเรอก็ได้เรียน สังคมได้เรียนธรรมะได้เรียนด้วย นี่คือการศึกษาของสัมมาสิกขา เพราะฉะนั้นคนที่มาได้มาที่นี่ จึงเป็นคนมีบารมี มีบารมี มีโชคดีมาก ให้ตั้งใจศึกษากัน เอาใจใส่เพราะเราเป็นคนมีโชคมีบารมีจริงๆไม่ได้พูดเล่น ตั้งใจศึกษาดีๆให้ได้ ทุกอย่างที่ควรจะได้ดังที่หลวงปู่พูดไปแล้วให้ได้ครบครันเลย อ้าวดี ยินดีด้วยทุกคนที่ได้มาศึกษาที่นี่นะเจริญธรรมทุกคน
ทุกคนเตรียมกราบ
อ้าวสาธุ
มาละเจ้าคน แถวมาไงเนี่ย
เรียงแถวเรียงแถว
แถวมานะ
โอ้โหมากับเขาด้วย
เรามาเรียนที่นี่ด้วยเหรอ
คุณรุ้งคำฟ้า
เรียนด้วยเหรอเข้าเรียนที่นี่เหรอ
เนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้ทำให้นักร้องมีสมาธิมาก กราบกันหมดแล้วนะกราบยังโอ้โหนั่งสมาธินั่งสมาธิ
หนูนอนสมาธิแล้วนั่นน่ะ นี่นอน
อ้าวอ่ะหลวงปู่เข้าแล้ว
มันเป็น
อ้าว
มันเป็นมันพังหรือเปล่า
นี่ร้องเก่งมากเลยสองคนนี้เยี่ยมเยี่ยม
แผ่นดินมันพังหรือเปล่า
อะไรมันอะไร
ทำไมจะพังล่ะ
กดแรงไปมั้งพังเลย กินเด้ง
ต้องเบรก
กินเด้งๆหมดหรือยัง
เบรกแล้ว
นั่นเจ้าถ้าเขาหอมมาเข้าพวก
หอมเล่นไม่เป็น การ์ตูนใหม่แบบ นี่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 
นี่การ์ตูนมองการ์ตูนมองเขา
ก็ทานะก็ทานะ อ่าโยมแต่โยมดีนะ
การ์ตูนมอง
อีคิวซัง เด็กเท่าไหร่บันปีนี้
จาก
เด็ก
อุปกรณ์การเรียน
ฮะ ยี่สิบเหรอ
น่าจะ
อ๋อจากอุปกรณ์
ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนี้
อ๋อผู้ชายสิบผู้หญิงสิบเหรอ ทำไมน้อยนักอ่ะ
ปี
ฮะ
เด็กก็ประมาณนี้แหละครับ
น้อยจังเลยเฮ้ยแต่ก่อนมันหลายสิบสามสิบสี่สิบ
แต่พี่ก็เนี่ย
ประถม
เดี๋ยวนี้สิบเอง
ชั้นสี่ก็ประมาณ
ยี่สิบ
ติดโควิดมั้งครับ
ไม่ใช่จริงๆเขาเรียนหนังสือเด็กมันก็ต้องหาทางเรียนไม่ใช่ติดโควิดหรอก
เราไม่ได้ ประกาศทั่วไปด้วย
เราก็ไม่ได้ประกาศทุกเลย
ในในสีเขาเรียกใน
มันเป็นยก
ลูกหลาน
ทีวีว่าผงชูรส
ลูกหลานญาติธรรมนะ
ลูกหลานญาติธรรม
เออไม่รู้หลานญาติธรรมส่วนใหญ่
ลูกศิษย์เก่า
ลูกศิษย์เก่านั่นแหละ
นะลูกศิษย์เก่ามาส่วนใหญ่
แหละลูกศิษย์เก่า
นามสกุลก็รู้ว่าเป็นญาติธรรม
นี่กินนามสกุลบุญมานัดก็เนี่ย
ตีใจอิน
เออ
ที่ในเจ้าลำปาง
กรมรักษา ลูกในปิง
แล้วก็ท่านนั่นเอามาให้
เหน็บหนาวจวนเจียนหมดแรงบอยบินฝ่าฟ้าคืนลมทะเลเมฆหมอก กางปีกน้อยๆบินตามพ่อไป จะสูงจะสุดท้ายท้าไม่หวั่นฝากฝันสุดฟ้าจะไกลเท่าไร จะบินตามแรงไปให้ไกลสุดแรง จะฝันตามแรง จะบินตามแรง บนท้องฟ้าสีครามจะพยายามต้านลม จะฝันตามแรง ลูกแรงจะบินตามฝัน บินให้สุดใจ ไปให้สุดฝัน แดดร้อนลมแรงจะทานจะทนฝึกฝนบินบนทลาลงต่ำเรียนรู้ซ้ำๆเพิ่มความมั่นใจ พอสอนให้แกร่งกล้า ทวนกระแส อย่าพาบินลงติดความสบาย รอยรินน้ำใจให้กันและกัน ลูกแรงองอาจพยองบอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว